ที่
มือที่9
9พี่ลงไปกี่มือ
ลงไป 20,000
กี่วง
กี่วง
3 วง
ตอนแรกค่ะ3วงแล้วก็
มีตั้งแต่ 25,000 จนถึง1 ล้านพี่วงละ
ถูกต้อง วงละ50,000 100,000แล้วก็50,000
50,000 มีวงละ50,000พี่วงละ50,000 3 วง
ค่ะ 2วงแล้วก็แสนวงหนึ่งค่ะ
2 วง 100,000 หนึ่งวง
แต่วงละแสนกับ50,000ได้คืนมาแล้วแล้วเขาก็ไม่เอาถอนให้เรามาคือก็เอาไปต่อยอดให้เราลงทุนอีก
หมายถึงว่าคิวได้แล้วแต่เงินยังไม่ให้
ใช่ค่ะใช่
คืออย่างนี้ค่ะ คือให้ถอนได้แต่จะถูกหัก 20% ถูกไหมคะพี่ปลา
อ๋อ ค่ะ
ถูกต้องค่ะถ้าเราถอนก่อนปุ๊บไม่ถึงกำหนด2 เดือนเขาก็หักเรา20%
โอเคเท่ากับว่าคอมมิชชั่นบอกให้ไปลงทุนบอกได้เยอะๆแต่งงคอมมิชชั่นที่เยอะๆก็ไม่ให้ให้เอามาลงทุนต่อในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ
พอมาลงทุนปุ๊บเป็นวงแชร์พอถึงคิวตัวเองจะได้ก็ไม่ให้เบิกอีก
ค่ะ ไม่ได้
ก็เงินก็ยังอยู่กับเขาอีก
ค่ะต้องสัญญา2
อันนี้ต้อง
เดือนพอ2 เดือนถ้าเราอยากจะถอนออกก่อนเขาก็หักเรา20%
60 วัน โอเค
ในกรณีของพี่ปลานี้ลงรอบแรกไป
อืม
800,000 ในฐานะเพื่อนนะคะ ไม่ได้เป็นสมาชิก
อืม
ลงไป 800,000 แล้วขอถอนนะคะ ขอถอนก่อนกำหนดนะคะ ถูกหักไป 160,000 บาทค่ะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็คือหัก 20% ไปเพียวๆก็เลยไม่อยากถอน
หัก 20% ไป
ค่ะ
ไม่อยากถอนหรือว่าถอนมาก็เสียอีกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ถอนออกมาแต่ก็ต้องมานั่งชั่งใจว่าเราจะเอา 30,000 ที่ไหนไปจ่ายดอกเบี้ยนะคะ เพราะการเอาบ้านไปขายฝากนี้นะคะ บริษัทสอเนี่ยเขาไม่ได้รับขายฝากเองเขาป้องกันตัวเขาเขาให้แม่ขายนะคะ เป็นนายหน้ามาติดต่อ
อืม
พาคนนี้ไปหานายทุนมาขายฝาก ซึ่ง
ถูกต้อง
ขบวนการนี้ก็ถูกแบ่งค่านายหน้าออกไปค่าปากถุง 5% อยู่แล้ว หักดอกล่วงหน้าอีก
ค่ะ
2 เดือน 3 เดือนนะคะ จากขายฝากไป 2 ล้านเนี่ยปิดหนี้เก่ากับทางแบงค์ซึ่งอยู่กับทางแบงค์ไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
ปิดไป 900,000 หักดอกเบี้ยหักนายหน้าไปเสร็จเหลือเงินแค่ 900,000
ค่ะถูกต้อง
ก็ถูกชักชวนให้ไปลง 800,000 นะคะ เพื่ออะไรคะ เพราะต้องการเอาเงินเดือนละ 30,000 มาจ่ายดอกเบี้ย เพราะการขายฝากอย่าลืมนะคะ 1 ปีเท่านั้น บ้านก็จะตกเป็นของคนอื่นบ้านราคา 4-5 ล้าน
อืม ค่ะ
นะคะ กับเงินแค่จำนวนเท่านี้ ในกรณีที่พี่เขาไม่มีความรู้นะคะ เขาก็เลยเชื่อแม่ขาย
ค่ะ
ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยในครอบครัวทำแค่รหัสของตัวเองของหลานของพี่สาวชักชวนใครไม่เป็น
ค่ะ ไม่เป็นไม่ได้ยุ่งกับใครเลย
นะคะ
โอเค
ค่ะ
ก็ในส่วนนี้ก็เท่ากับว่าวันนี้พี่เสียหายไปเสร็จจริงๆก็คือบ้าน2 ล้านที่เอาไปไว้กับเขาถูกไหมโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีคำถามเพิ่มไหมคะ
คือตอนเนี้ยก็คือบ้านอ่ะก็ไม่ใช่ของเราอีกแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังต้องจ่าย
ทำ
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
แชร์อยู่ถูกไหม
ดอกเบี้ย
จ่
ต้องเล่นแชร์
ใช่ใช่ค่ะเละ
ายค่าขายฝากก่อน
อ่าใช่
จ่ายค่าดอกเบี้ยขายฝากก่อนจาก2 ล้านเนี้ยอีกเดือนละ30,000ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วก็เอามาเล่นแชร์แชร์แล้วก็เอาเงินนั้นมาไป
แล้ว
แล้วแชร์ล่ะตอนนี้คือ
ส่งค่ะ
วงแชร์เขาปิดจ่ายเมื่อวันที่10ที่ผ่านมา
แชร์ก็ไม่ได้เงินถูกไหม
แชร์ก็ไม่ได้เงิน
ไม่ได้แล้วตอนนี้
ล้มอ่ะแชร์ล้มอะค่ะ
เมื่อวันที่10ไง 10
ก็คือนอกจากเสียบ้านแล้วก็ยังวงแชร์ก็ไม่ได้เงินอีก
ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินแล้วแต่ต้องมาเสียดอกอีกเดือนละ 30,000
ค่ะ
ตอนนี้วงแชร์ทั้งหมด758วงที่เท่าที่เรามีเขาที่เขาเรียกเป็นโครงการเนาะ 758 โครงการก็ทุกคนรอเงินทุกคนอยากได้เงินก็รอเงินก็เลยยังงงๆกับชีวิตโดยเฉพาะที่เชียงใหม่เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ใช่แค่เงินที่เขาลงทุนนึกออกไหมคะเพราะเขาเติมเงินสดเขาไปด้วยนอกจากเงินคอมมิชชั่นมันเป็นเรื่องของโฉนดที่บ้านเขากลัวว่าการขายฝากอย่าลืมว่า1 ปีมันคัดแล้ว
ตอนนี้มีผู้เสียหายมาร้องที่มูลนิธิประมาณเท่าไหร่คะ
ผู้เสียหายที่อยู่กับพี่เนี่ย ที่กล้าแสดงตนก็มีระดับหนึ่งที่เหลือรอแสดงตนที่เชียงใหม่เนี่ยเราจะลงไปที่เชียงใหม่นะคะเพื่อไปรับเรื่องเนี่ย เท่าที่แสดงมาตอนนี้146 ล้านที่อยู่กับพี่นะคะ ที่อยู่กับพี่นะคะเบื้องต้นวันนี้ก็เอามาแสดงตนนี้ก่อนนะคะ
แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีถูกไหม
แจ้งดำเนินคดีค่ะ
แจ้งกับใครคะ
แจ้งกับปคบกองปราบ
ไม่ใช่แจ้งดำเนินคดีกับ
บริษัท
บริษัท
ใช่ค่ะ
แจ้งเลยเหรอคะ
แจ้งเลยค่ะ
ไม่
คือการแจ้งตรงนี้เนี่ยหนึ่งเราแจ้งเรื่องของพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรง2545ซึ่งเราไปแจ้งกับสคบมาแล้วมันผิดเรื่องแผนอยู่แล้วคือจ่ายผลตอบแทนไม่ได้ขอไว้ผิดเรื่องสินค้าแน่นอนโฉนดขอไม่ได้ผิดพระราชบัญญัติเรื่องของตัวการเล่นแชร์แชร์เนี่ยมันเล่นตามกฎหมายมันได้แค่3วงไม่เกิน 300,000 อันนี้มัน700กว่าวงแล้วนิติบุคคลไม่สามารถทำวงแชร์ได้นะคะแล้วมันก็เข้าข่ายเรื่องพระราชบัญญัติเรื่องของการฟอกเงินอีกนะคะฉ้อโกงประชาชนอีกคือมันหลายข้อหาวันนี้ก็ลำดับขั้นไปตั้งแต่สคบผิดแผนยกเลิกใบอนุญาตนะคะเรื่องวงแชร์เรื่องของฉ้อโกงประชาชนรวมถึงเราอยากให้ไปถึงเรื่องของการฟอกเงินเพราะตอนนี้แม่ข่ายตอนนี้ได้เงินไปทั่วค่ะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมก่อนถามจะได้มีคำถามเพิ่มเติมกับ
บริษัทเขายังเปิดปกติไหมคะ
ตรงนี้ ตอนนี้ปิดเลยค่ะประกาศปิดเมื่อวันที่15วันที่10เขาต้องได้เงิน